โอ้โห อร่อยจนต่างชาติต้องทึ่ง ใครที่มีคนรู้ใจหรือว่ามีเพื่อนชาวต่างชาติแล้วชอบทานอาหารไทยมากๆแต่ว่าต้องเป็นรสดั้งเดิมหรือว่า luxury แบบไทย cuisine แพทมีร้านนี้ค่ะแนะนำแบบจริงใจ ใครอยากรู้ต้องตามแพทมาเลยนะคะว่าร้านไหนไม่ไกลค่ะในกรุงเทพ ไปกันเลย คลิปนี้สนับสนุนโดย พาเทีย Luxury Doll ดีไซน์และจัดจำหน่ายชุดตุ๊กตาบลายทุกชนิด ติดต่อและสอบถามได้ที่ Facebook PATTIE SEPTEMBER วันนี้เราอยู่ที่ Terminal 21 ตรงแยกอโศกนี่เองค่ะ แพทพาทุกคนมาที่ร้านกับข้าวกับปลา ห้าง Terminal 21 ถือว่าเป็นสวรรค์ของชาวต่างชาติเลยนะคะ เพราะมีอาหารให้เลือกแบบนานาชาติกันเลยทีเดียว และหนึ่งในนั้นอาหารไทย ร้านนี้เป็นร้านที่แพทขอ recommend ที่ว่าต่างชาติจะต้องชอบ เพราะว่ารสชาติเป็นแบบไทย cuisine มาทานกี่ครั้งก็จะเห็นลูกค้าต่างชาติเต็มร้านแบบนี้ตลอดเลยค่ะ บรรยากาศของร้านก็ดีนะคะ ต่อให้คนจะเยอะแต่มันก็ดูไม่แออัดค่ะ เมนูมีอะไรบ้างมาดูกันดีกว่า เปิดมาหน้าแรกก็เจออาหารเรียกน้ำย่อยก่อนเลย หน้าถัดไปเป็นอาหารแนะนำค่ะ แนะนำเยอะเชียว ต่อมาก็เป็นพวกยำส้มตำนะคะ หน้านี้เป็นแกงต้มยำแล้วก็พวกแกงกะทิค่ะ ถัดมาจะเป็นน้ำพริกแล้วก็พวกหล่นต่างๆนะคะ อุ้ยหน้านี้ของโปรดค่ะ เป็นพวกปลาทอด หน้านี้จะเป็นอาหารพวกผัดนะคะ มีหลายอย่างให้เลือกเลย นี่ก็ผัดผัก อุ้ยอันนี้น่ากินจังเลย ขนมจีน อันนี้จะเป็นอาหารจานเดียว พวกเส้นนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอาหารจานเดียวเหมือนกันแต่เป็นข้าว อันนี้เป็นข้าวไข่ข้น อันนี้มากินบ่อย แล้วก็มีพาสต้าด้วยค่ะ ดูเมนูมังสวิรัติสิคะ โห เยอะมาก ใครทานมังสวิรัติต้องมาร้านนี้ค่ะ ไม่น่าเบื่อ และนี่ค่ะ ของหวาน ว้าว มีตั้งหลายอย่าง แล้วนี่ก็มีเครื่องดื่มเยอะด้วย มีไอศครีม น่ากินมาก บัวลอย น้ำแข็งใส สละลอยแก้ว และอันนี้นะคะ ทางร้านเขาแนะนำเป็นสมูทตี้กระท้อน แล้วก็ตำกระท้อน เขาบอกว่าหน้านี้ต้องรีบทาน กระท้อนกำลังอร่อย วันนี้เป็นมื้อพิเศษ มีหนุ่มเกาหลีมาทานด้วยค่ะ มาดูสิคะว่าจะถูกปากเขาไหม มาแล้วค่ะจานแรก ผัดไทยกุ้งสด 265 บาท ผัดไทยร้านนี้นะคะ จานใหญ่มาก เวลาสั่งต้องระวังจะทานไม่หมด แล้วก็จุดเด่นของร้านนี้ เขาจะมีมะม่วงเปรี้ยวเนี่ย หั่นซอยมาใส่ไว้ด้านข้าง เวลาทานเราคลุกจะมีความเปรี้ยวความหอมของมะม่วงเพิ่มขึ้นมาค่ะ และที่สำคัญนะคะคือกุ้งตัวใหญ่มาก เอาละค่ะ จานถัดไปก็มาแล้ว ตำไทยไข่เค็ม 175 บาท ตำไทยไข่เค็มของร้านนี้นะคะ เขาใช้ไข่เค็มที่เค็มกำลังดี ไม่เค็มโดดเกิน รู้เลยว่าของดีแน่ๆ แล้วกุ้งแห้งตัวใหญ่มาก ตามมาด้วยข้าวผัดคั่วกลิ้งกระดูกหมูอ่อนค่ะ 250 บาท อันนี้เป็นสูตรนครศรีธรรมราชเลยนะคะ เผ็ดกำลังดีไม่เผ็ดมากจนเกินไป และต่อมาก็คือ ต้มยำกุ้งน้ำข้นมะพร้าวอ่อน ตัวนี้คือกินแล้วน้ำตาจะไหลค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ มันคือสูตรแท้ดั้งเดิมแบบไทยควีซีนสำหรับต้มยำกุ้งน้ำข้นจริงๆค่ะ จัดมาในหม้อไฟร้อนๆเลยนะคะ หม้อนี้ 360 บาทเท่านั้นค่ะ เพื่อนๆคะ แพทบอกเลยว่าได้ชิมคำแรกแล้วแบบตกใจเลยว่ามันมีรสชาติดั้งเดิมแบบนี้อยู่อีกหรอ ร้านนี้ทำถึงมากค่ะ ความเปรี้ยว ความนัว ความเผ็ด ความเข้มข้น มันกำลังดีไปซะทุกอย่างเลยนะคะ แล้วดูสิคะว่ากุ้งแม่น้ำตัวใหญ่มาก และอีกอย่างหนึ่งนะคะ มะพร้าวอ่อนนี่อ่อนจริงๆค่ะ ละลายในปากเลย ถ้าใครมาร้านนี้ขอให้ลองต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ ขอร้องเลยค่ะ แล้วจะติดใจ เอาละค่ะ เริ่มกินจริงจังละ รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆเพิ่มเติมนะคะ มาเริ่มที่ผัดไทยกันก่อนเลยค่ะ ตัวเส้นผัดมากำลังดีค่ะ อัลเดนเต้ ตัวซอสเคลือบทุกเส้นเลย ดีมาก และนี่ค่ะ กุ้ง ดูสิคะ ตัวใหญ่แค่ไหน น่ากินมาก ดูสิ ใหญ่มากเลยค่ะ โอ้โห ขอเอาหางออกก่อนเนาะ แพทเป็นคนที่ชอบกินกุ้งมากเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่อ้วน ดูซิว่าเป็นไง กุ้งก็ผัดมากำลังดีค่ะ ไม่สุกจนเกินไป เคี้ยวง่าย มีความหวาน รู้เลยว่าสดมาก ต่อมาขอเป็นส้มตำแล้วกันนะคะตำไทยว่าเป็นยังไง เส้นมะละกอดีจังเลยค่ะไม่กรอบจนเกินไปแล้วก็น้ำส้มตำซึมเข้าไปได้รสชาติทุกเส้นเลย มาต่อกันที่ข้าวผัดคั่วกลิ้งนะคะ จริงๆอยากให้เผ็ดกว่านี้ค่ะ เราอาจจะสั่งเผ็ดกว่านี้ได้นะคะ บอกเลยว่าขอใต้แท้ๆเผ็ดฉ่ำๆและนี่ค่ะมาต่อกันที่ต้มยำกุ้ง อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าใครชอบรสชาติที่กำลังดีต่างชาติทานได้แต่ไม่ใช่รสชาติต่างชาติจ๋าๆนะคะเพราะว่ามันมีความเป็นไทยอยู่ขอแนะนำร้านนี้จริงๆแล้วกุ้งก็เป็นกุ้งแม่น้ำที่สด ถ้าทุกคนได้กินนะคะจะรู้เลยว่าของเขาสดแบบพรีเมียมจริงๆสมราคาค่ะ อย่างหม้อนี้นะคะแพทมองว่าค่อนข้างคุ้มถึงจะราคา360 บาทก็จริงแต่ว่ากินได้ถึงประมาณ 3-4 คนกันเลยทีเดียวแล้วอีกอย่างหนึ่งในหม้อมีกุ้งแม่น้ำเยอะมากๆเลยค่ะบางร้านอาจจะดูหม้อใหญ่แต่ว่าเครื่องน้อยแต่อันเนี้ยจัดเต็มสุดๆเลยอร่อยมากเลยค่ะและเพื่อนเกาหลีของแพทก็บอกเลยว่า confirm ว่าถูกใจมากกับร้านนี้จริงๆมาถึงเวลาให้คะแนนแล้วค่ะสำหรับเรื่องรสชาติและความอร่อยรับไปเลย5 ดาว เรื่องคุณภาพของวัตถุดิบก็5 ดาวเช่นกันค่ะร้านและการ service 4 ดาว ส่วนเรื่อง location ให้4 ดาวเหมือนกันค่ะ ยังไงร้านกับข้าวกับปลาก็เป็นหนึ่งในใจของแพทนะคะเอาละค่ะ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นอยากรู้ก็ต้องมาลองทานกันเองนะคะแล้วก็ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยคราวหน้าแพทจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามกันนะคะบ๊ายบาย